สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงกุลธิดาเครือเงิน ชื่อเล่นชื่อพี่น้ำฝน ลงสมัครประธานนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงอาทิยาช่างขมูล ชื่อเล่นชื่อแพง ลงสมัครเป็นรองประธานนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงวินนาโพโลชื่อเล่นชื่ออิมมี่ ลงสมัครเป็นฝ่ายเลขานุการค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อเด็กชายพิชญุ จันทร์ชื่อเล่นชื่อข้าวโอ๊ตลงสมัครเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงธนชยาบุญมี ชื่อเล่นชื่อนินิว ลงสมัครเป็นฝ่ายกิจกรรมค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อเด็กชายนราธิปทองโสภา ชื่อเล่นชื่อฮาร์ดลงสมัครเป็นฝ่ายปกครองครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงธรรมกรแสงกุล ชื่อเล่นชื่อขวัญข้าวค่ะ ลงสมัครเป็นฝ่ายอนามัยค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อเด็กชายปฏิพัฒน์บุญค้ำชื่อเล่นชื่อภพลงสมัครอยู่ฝ่ายกีฬาครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงศิลปศรลายคำ ชื่อเล่นต้นว่าน ลงสมัครเป็นเหรัญญิกค่ะ
พวกเรามาจากพรรคเบอร์ที่สองนะคะ ชื่อพรรคว่าพรรครวมพลัง SA คำขวัญของพรรคนะคะ ช่วยคิดช่วยทำรวมพลัง SA พวกเรามีนโยบายทั้งหมดอยู่ สี่ ข้อ
หนึ่ง ช่วยคุณครูเวรวัดไข้ตอนเช้า และมีการจราจรตอนเย็นค่ะ
สอง นำกระดาษที่ไม่ได้ใช้แล้วไปไว้ในห้องน้ำหญิงค่ะ
สาม พวกเรามีการตอบคำถามหน้าห้องสมุดนะคะ
สี่ นำของมือสองไปขาย เช่น หนังสือค่ะ
ค่ะ ชอบเบอร์ไหนกาเบอร์นั้นนะคะ อย่าลืมเลือกพรรคที่สองนะคะ